Hi สวัสดีครับ วันนี้ผมเอโก้ครับ มาพบกับทุกท่านกับผลิตภัณฑ์จอ Android ตรงรุ่นจากบริษัท MICHIGA นะครับ วันนี้เราอยู่กับรถตัว STEPWAGON SPADA นะครับ สองศูนย์ศูนย์เก้า ถึง สองศูนย์หนึ่งหก นะครับ ใน STEPWAGON รุ่นนี้เนี่ยนะครับ ก็เป็นรถอเนกประสงค์เป็นรถนำเข้าที่น่าสนใจมาก ก่อนอื่นใดนะครับ มาดูกันก่อนนะครับว่าว่าหน้าจอรถเขาเป็นยังไงกันบ้าง ติดตามผมมาครับ สำหรับในผลิตภัณฑ์เดิมของรถเขาเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเครื่องเล่นที่เล่นแผ่น ซี ดี นะฮะ นะครับ สามารถจะเล่นวิทยุได้นะครับ รับสายโทรศัพท์ได้มีบลูทูธนะครับ มี map ซึ่งใช้ในต่างประเทศ ยังไม่เหมาะกับใช้กับในประเทศไทยนะครับ แล้วก็ในรถของเขาเนี่ยจะเป็นรุ่นล่างนิดนึงจะไม่มี control พวงมาลัยนะครับ แล้วก็ มีช่อง คอนโซลด้านล่างเนี่ยซึ่งเราจะไม่ได้ทำอะไรกับเขาเลยนะครับ ใช้ไฟฉุกเฉินนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นคันเกียร์นะครับ ค่อนข้างจะสวยงาม พร้อมกับตัวคอนโซลเขาเนี่ยออกจะเป็นลักษณะของเป็น two-tone เล็กน้อย ด้านหน้าจะเป็นเอ่อเหมือนเฟรมที่มีความเงาเบาๆนะครับ แล้วก็ตรงขอบนี้ก็เหมือนกับเป็นเอ่อเหมือนเกณฑ์เป็นพลาสติกนะครับคล้ายๆลายหนังนิดนึงนะครับ แล้วก็ชิ้นนี้เนี่ยเราจะทำการเปลี่ยนเซตนี้นะฮะ ถึงตรงนี้เลย นะครับ ให้เป็นจอ Android นะครับ จะเลยมาถึงตรงนี้ นะครับ ครับเรามาดูกันนะครับ หลังติดตั้งแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ครับในตอนนี้เราก็ได้ตัวจอภาพที่เป็นจอ สิบ นิ้วนะครับสำหรับในตัว HONDA STEPWAGON SPADA ตัวนี้นะครับ ได้จอภาพขนาด สิบ นิ้วนะครับด้วยหน้าคอนโซลที่เป็นสี two-tone นะครับ พื้นหลังเป็นอย่างนี้ ด้านหน้าเป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้เห็นไหมฮะ ได้จอภาพขนาด สิบ นิ้วเป็นจอ ไอ พี เอส นะครับ แล้วก็ลากด้านข้างนี้มานะครับ พื้นที่กินตรงนี้ไปถึงนี้เลย นะครับ ตอนนี้ในเมนูด้านหน้าเนี่ยเราก็ใส่ตัว พี เอ็กซ์ สามสิบ เข้าไปนะครับแล้วแตะเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ หรือว่าตรงนี้เปิดเข้าไปนะครับ ดู YouTube ดูกล้องหน้ารถนะครับ เราได้ใส่กล้องบันทึกหน้ารถเข้าไปด้วยนะครับ เป็นกล้องตัวนี้นะครับ เอ็ม จี ศูนย์ศูนย์เก้า นะครับ เราก็เปิดดูเมนูที่ด้านหน้านี้ได้เลย แตะลงไปนะครับ เราก็จะได้ภาพเป็นภาพหน้ารถที่เป็นชุดนี้นะครับ นะครับ ในภาพก็จะบอกวันเดือนปีเรียบร้อยเห็นไหมครับ นี่ก็คือกล้องบันทึกหน้ารถ ครับแล้วก็สำหรับในตอนนี้เราก็มาดูสเปคของตัวจอ Android ตรงรุ่นรุ่นนี้กันนะครับเราก็แตะไปที่ตัว ด้านหน้านะครับ แล้วก็เข้าไปดูที่ พื้นที่ของแท็บเล็ตนะครับตรงนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น พี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับเป็น Android เวอร์ชันสิบ นะครับแล้วก็เราก็จะเข้าไปดูในหมวดของตัว อุปกรณ์เชื่อมต่อ นะครับ เราไปดูพื้นที่การจัดเก็บข้อมูลนะครับแต่ลงไปรุ่นนี้เป็นรุ่นที่มีความจุขนาดสาม รอม สามสิบสอง กิกะไบต์นะครับ สำหรับในต่อไปเนี่ยเราจะไปดูการเล่นเพลงนะครับแล้วก็เล่นวิดีโอผ่านช่องแฟลชไดรฟ์นะครับเราเซตนี้นะฮะ ในเครื่องตัวเขาก็จะแถมแฟลชไดรฟ์มาสองชุดนะครับในชุดนี้เราจะเสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปนะครับเราเสียบเข้าไปนะฮะเราก็มาเปิดเพลงที่ตรงนี้นะครับเป็นการเล่นเพลงนะครับเล่น FLAC ก็ได้ WAV ก็ได้ เอ็ม พี สาม ได้นะครับ แล้วก็นะฮะต่อไปเราก็เรามาดูนะครับว่าเราเล่นภาพยนตร์ที่มาจากแฟลชไดรฟ์นะครับ เอ็ม พี สี่ เอ็ม พี ไฟว์ นะครับ เอ วี ไอ หรือว่า เอ็ม เค วี นะครับเล่นได้ขนาดเอ่อตั้งแต่ สามร้อยสิบ พี ถึง เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ทีเดียว นะครับเห็นไหม สำหรับในต่อไปเนี่ยเราก็จะมา test เรื่องการเล่น YouTube นะครับเราแตะไปที่ YouTube นะฮะแล้วเราก็แตะไปที่ฟังก์ชันการเล่นของ YouTube อะไรก็ได้นะครับ สำหรับในรุ่นนี้เนี่ยนะครับเราจะแถมกล้องถอยหลังมาด้วยนะครับเมื่อเราเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับแตะตรงนี้นะครับปึ๊บ เราได้ภาพกล้องถอยหลังปรากฏที่ด้านหน้าเซตนี้ขึ้นมาเลยครับ
สำหรับในเครื่องจอแอนดรอย ตัว พี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับผม ก็สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay แบบไร้สายได้ครับ โดยไม่ต้อง เชื่อมต่อสายเลยครับผม ก็เชื่อมต่อผ่านระบบบลูทูธครับ สำหรับในตัว จอแอนดรอยนี้ก็ ชื่อจะเป็นชื่อว่า CarKit นะครับผม นี่ครับผมก็เชื่อม CarKit เลย อ่า นี่ครับ เมื่อเชื่อมต่อแล้วก็ จอแอนดรอยเนี่ยจะขึ้นเป็นตัว CarPlay นี่เลยครับผม เป็น Apple CarPlay เลย ก็จะมี Google Map นะฮะ มี Spotify ครับผม สามารถฟังเพลงได้ครับ นี่ฮะ เป็นงี้ แล้วก็ จะมีในส่วนของแผนที่ครับ Google Map เนี่ยฮะ ก็สามารถใช้ นำทาง ด้วยเสียงไป Big C อ่าเนี่ยครับผม ก็จะเป็นสถานที่ที่เราได้บอกไปเมื่อกี้นี้นะครับ นี่ก็เป็นโหมดของ Apple CarPlay ครับผม ในส่วนของ จอ Android พี เอ็กซ์ สามสิบ ครับ
ครับแล้วก็สำหรับท่านที่สนใจผลิตภัณฑ์จอ Android ตัวรุ่นจากบริษัท MICHIGA เมื่อใส่กับตัว HONDA STEPWAGON SPADA รุ่นนี้เนี่ยครับสามารถโทรมาหาเราได้ที่ ศูนย์ สอง เก้า สาม สอง สาม สี่ แปด ห้า นะครับ ศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง สี่ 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 สาม สาม ครับ เยี่ยมชมเว็บไซต์ของ พี วัน ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คาร์โปรมาร์เก็ต ดอท คอม นะครับ เข้ามาเป็นเพื่อนกับเราที่ ไอ ดี ไลน์ แอท ไซน์ พี โอ อี นะครับ ชอบวิดีโอของผมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เลือกชมเลือกดูนะครับ สินค้าจากโชว์รูมของเราทั้ง สิบห้า สาขาทั่วประเทศไทยได้สำหรับวันนี้ผมเอโก้นะครับ ลาก่อนกับตัวจอ Android ตรงรุ่น MICHIGA สำหรับ HONDA STEPWAGON SPADA รุ่นนี้ครับ บ๊ายบายฮะ